สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิธิดา อินต๊ะถา รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่ค่ะ ทฤษฎีใหม่นะคะ เป็นแนวทางหรือหลักในการบริหารจัดการที่ดินและน้ำ เพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็ก ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำรินี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบความยากลำบาก ให้สามารถผ่านช่วงวิกฤต โดยเฉพาะการขาดแคลนน้ำได้โดยไม่เดือดร้อน และยากลำบากนักค่ะ การดำเนินงานตามทฤษฎีใหม่มี สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง การผลิต ให้พึ่งตนเองด้วยวิธีที่ง่าย ค่อยเป็นค่อยไป ตามกำลัง ให้พอมีพอกินค่ะ มีความพอเพียง สอง การรวมพลังในรูปแบบ หรือสหกรณ์ ร่วมแรงร่วมใจกันในด้านการผลิต การตลาด ความเป็นอยู่ สวัสดิการ การศึกษา สังคมและศาสนาค่ะ สาม การดำเนินธุรกิจโดยติดต่อประสานงาน จัดหาทุนหรือแหล่งเงินค่ะ ขั้นแรกนะคะที่เป็นการผลิต จะถือว่าเป็นขั้นที่สำคัญที่สุด โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนค่ะ ตามอัตราส่วน สามสิบ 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 สิบ ค่ะ เกษตรทฤษฎีใหม่ของดิฉันนะคะคือ ขุดสระเก็บกักน้ำค่ะ มีพื้นที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ขุดสระกักเก็บน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปีค่ะ โดยกักเก็บน้ำฝนในฤดูฝน และใช้การเสริมปลูกพืชในฤดูแล้งค่ะ ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์ และพืชน้ำต่างๆค่ะ ในบริเวณนี้นะคะปลูกข้าวนะคะ ใช้พื้นที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันนะคะ สำหรับครัวเรือนให้เพียงพอตลอดทั้งปี โดยที่เรานะคะไม่ต้องไปหาซื้อข้าวในราคาที่แพงนะคะ จะถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะ และทำให้เราสามารถพึ่งตนเองได้ค่ะ ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผัก ปลูกผลไม้นะคะ จะมีพื้นที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ให้ปลูกอย่างผสมผสานกันนะคะ และมีความหลากหลายในพื้นที่เดียวกัน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือจากการบริโภคนะคะ เราก็จะสามารถนำไปขายได้นะคะ ที่อยู่อาศัยนะคะ มีพื้นที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ถนน รวมถึงคอกเลี้ยงสัตว์ด้วย ประโยชน์ของทฤษฎีใหม่นะคะ หนึ่ง ประชาชนพออยู่พอกิน สามารถเลี้ยงตนเองได้ ไม่อดอยาก ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สอง นะคะ ในหน้าแล้งนะคะ เราก็จะสามารถนำน้ำที่เก็บกักไว้ในสระนะคะ มาใช้ในการปลูกพืช หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ สาม นะคะ ในกรณีที่เกิดอุทกภัยก็จะสามารถฟื้นตัวและช่วยตัวเองได้ในระดับหนึ่งค่ะ สี่ นะคะ จะทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างพอเพียงค่ะ